สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชม หนูนะครับ เป็นหนู ตะเภานะครับ หนูตะเภาหรือหนูแกตบี้นะครับเคบี้นะครับ แต่ของเรานี่มันเป็นหนูตะเภานะครับ ที่เรียกว่าหนูตะเภาเพราะว่า จมูกหน้ามันค่อนข้างจะแหลม ถ้า หนูแกตบี้พันธุ์แท้ น่าจะสั้นนะครับ เขาเลยคนไทยเราเลยเรียกว่า หนูตะเภานะครับ แต่จริงๆก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับ กับหนูแกตบี้นะครับ ตอนนี้ กำลังกินอาหารนะครับ อันนี้เอาหญ้าเนเปียมาให้กินนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ แล้วก็มีลูก นะครับ2ตัว3ตัว4ตัวนะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็มีนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็น หนูขวัญนะครับ นี่ หนูขวัญก็ สายพันธุ์เดียวกันครับกับ แกตบี้หนูตะเภานะ สายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าลักษณะขนเขาเนี่ยจะไม่เรียบนะเขาจะเป็น ขนหยิกนะครับ ขนหยิก นะถ้า ข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ ไม่ได้ ดูรายละเอียดมากนะครับ เห็นน่ารักดีก็เลย เอามาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ เพาะพันธุ์นะครับ ตอนนี้ก็ออกลูกไปหลายตัวแล้วนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ อยู่ง่ายกินง่ายนะครับ นะ หญ้าสดอาหารหลักเลยนะครับนะหญ้าแห้งก็ได้ เสริมด้วยอาหารเม็ดกระต่ายนะครับ ตรงนี้นะครับก็ เลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ใครสนใจนะครับเอาไปเพาะเลี้ยง นะจะเอาไปเลี้ยง เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ หรือจะทำเป็นธุรกิจก็ได้ มีรุ่นลูกจำหน่ายนะครับพ่อแม่พันธุ์ก็มีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู รุ่นลูก ตอนนี้ก็โตแล้วตะกี้มันตกใจนะครับ นี่ครับ มันจะหลบอยู่ในท่อนะครับ เอาท่อไปใส่ให้เขา เดี๋ยวเอาท่อก่อน นี่ อันนี้เป็นรุ่นลูกทั้งหมดนะแต่ว่าตัวใหญ่แล้วครับโตเป็นวัยรุ่น นะครับวัยรุ่นแล้วนะครับ น่าจะผสมได้แล้วมั้งรุ่นนี้ นะครับฝั่งนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะแยกไว้เป็นตัวผู้นะครับ ฝั่งนี้จะมีตัวผู้3ตัวนะ ตัวผู้นี่มีหลายตัวนะครับพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์หลายตัว คือจะต้องจับแยกนะครับ ในข้อนี้ที่ผมกั้นครึ่งกับครึ่งเนี่ยนะครับว่าฝั่งนี้จะเป็นหนู ตะเภานะขนเรียบนะครับก็ จะใส่ตัวผู้ไว้ตัวเดียวนะครับฝั่งนั้นเหมือนกันฝั่งนั้นเป็น หนูขวัญนะครับก็จะเอาตัวผู้ลงพื้นตัวเดียวนะครับ ตัวผู้ส่วนที่เหลือนะผม ต้อง ใส่กรงไว้ต่างหากนะครับนี่นะครับ ต้องใส่กรงไว้ต่างหากเพราะว่า ถ้าปล่อยตัวผู้รวมกันเนี่ย เขาจะ หวงอาณาเขตแล้วก็แย่ง ความเป็นใหญ่นะครับก็จะกัดกันนะครับ เนี่ยเลยต้องแยก พ่อพันธุ์ตัวผู้ไว้ต่างหากนะครับ จะปล่อยให้ ลงผสมพันธุ์กับตัวเมียแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้น ตัวผู้ที่ผม ใส่กรงไว้เนี่ย ถ้าใครสนใจเอาไปทำพ่อพันธุ์ก็ทักมาได้นะครับผมนะครับ ราคาไม่แรงนะครับเบาๆ นี่นะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับเมื่อเช้าก็ทำความสะอาดคอกไปแล้ว ถ้ามัน หลายตัวกว่านี้นะครับมันก็จะดู เพลิดเพลินมากกว่านี้นะครับ พอดีผมแยก ไปไว้นั่นนะ ตรงนั้นเป็นตัวเมียเนาะฝั่งนั้นตัวผู้นะครับ ก็มีตามกรงนั้นข้างอีกที่เป็นตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้นะครับ แนะนำสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายดูแลง่าย ไม่ค่อยเป็นโรคนะครับ นะคลอดเองนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยคลอดเองคลอดมาลูกนี่ลืมตาแล้วก็เดินได้เลยครับเดินได้เลยไม่ต้อง ไปรอนะครับเขาช่วยเหลือตัวเองได้เลย ดูแลง่าย เสียงร้องไม่ดังนะครับเนาะเขาจะร้องเสียงวีดวีดนะครับเวลาเขาหิวหรือว่าเวลาเขา ได้ยินเสียงคนนะครับ ก็ เก็บไว้พิจารณานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้สวัสดีครับ